สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเช่นเคยนะคะ วันนี้รถจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่น Cab4 1.9 LDA ค่ะ ติดตั้งพร้อมชุดสเกิร์ต S Sporty นะคะ เท่มากค่ะ ดุดันค่ะ นะคะชุดสเกิร์ตค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ ครอบด้วยชุดแต่ง S Sporty ค่ะ ลูกค้าใส่ล้อแม็กนะคะ ตัวใบพัดนะคะ ขอบทองค่ะ ตัดด้วย น็อตล้อนะคะ ครอบเบรกสีดำค่ะ นะคะสเกิร์ตด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ครอบด้วยนะคะ สีดำค่ะ ตัดแดงค่ะ ดูเท่มากเลยค่ะ ยางขนาด 245 นะคะ โหลดหน้า 2 หลัง 3 ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะ นี่นะคะ สเกิร์ตหลังค่ะ กล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ เท่มากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีจอ 7 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ จอพร้อมกล้องหลังนะคะ ค่ะ เบาะกำมะหยี่ค่ะ ราคารถยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ อยู่ที่ 791,000 บาทค่ะ ค่ะ รุ่นนี้จะไม่มีแอร์หลังนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อตามรถได้เลยนะคะ แต่งได้ตามนี้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้นเพียง 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ชุดแต่งตามนี้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ